จับเข่า เล่าเรื่อง ความเดิมตอนที่แล้วชายทั้งสี่อันประกอบไปด้วยพรานแดงพรานลีซอสุชาติเพื่อได้ล่องลอยสู่อาณาจักรยักษ์โดยมนต์คาถาของรุกขเทวดาขี้เศร้าซึ่งก่อนจะถึงเขตแดนของพวกยักษ์จู่ๆก็เกิดมวลกลุ่มเมฆหนึ่งขึ้นโดยรุกขเทวดาขี้เศร้าบอกว่ามันเป็นกลุ่มก้อนเมฆของอัศนีลงทันที่จะมาลงโทษตนเพราะว่าช่วยมนุษย์แต่กลับว่าไม่ใช่อัศนีลงทันได้จัดการผ่ายังอีกที่หนึ่งซึ่งจุดนั้นก็คือจุดที่รากศกอยู่มีใครบางคนได้สิ้นไปแล้วรากศกตกอยู่ในสภาพสะบักสะบอมแขนขาดมือถือหัวของใครบางคนขณะที่พวกพรานแดงกำลังดูรากศกบางสิ่งกำลังมุ่งตรงมาทางพวกเขาด้วยจิตสังหารอันเหลือล้นโผล่พ้นป่ามาด้วยดวงตาสีแดงก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศอันน่าขมุกขมัวไม่ใช่เพราะตะวันอันซ่อนเร้นอยู่หลังเมฆแต่เป็นดวงตาสีแดงปริศนาที่ส่องสว่างฉายออกมาจากในป่าไม่ถึงอึดใจเจ้าของดวงตาสีแดงก็เผยร่างโผล่ออกมาปรากฏเป็นชายรูปร่างกำยำอัดแน่นไปด้วยมัดกล้ามเนื้อเส้นเอ็นปูดนูนมือถือกระบองหายใจออกมาเป็นควันปานกระทิงที่ดุชายปริศนาผู้นั้นจับจ้องมาที่พวกพรานแดงท่าทางของเขาดูโกรธสุดขีดชายทั้งสามตั้งท่าเตรียมรับการปะทะจากชายปริศนาที่เห็นทำให้ชายปริศนาเดินย่างตรงมาทางพวกพรานแดงทุกย่างก้าวของเขาเกิดเสียงคลืนคลืนราวกับว่าน้ำหนักตัวของชายคนนี้ใหญ่โตราวกับพญาคชสารทั้งๆที่ขนาดตัวก็ใหญ่กว่ารากศกเพียงเล็กน้อย เมื่อชายปริศนาเดินมาได้ครึ่งทางพรานแดงก็ตะโกนขึ้นมาว่าเตรียมรับการปะทะ จิตสังหารมันรุนแรงขนาดนี้มันเอาเราแน่ สิ้นคำไม่ถึงอึดใจเสียงโครมก็ดังขึ้นพริบตาอีกทีหนึ่งชายปริศนาก็มายืนจังก้าตรงหน้าชายทั้งสามเขายืนมองต่ำลงมาเบื้องล่างก่อนจะพูดออกมาเพียงคำเดียวว่ามนุษย์ กระบองง้างสูงเตรียมจะฟาดจังหวะเสี้ยววินาทีเสียงตะโกนจากทางด้านหลังของพวกพรานแดงก็ดังขึ้นมาว่า หยุดก่อนท่านอสุรา เสียงอันฟังดูง่วงๆรับรู้ได้ทันทีว่าคือรุกขเทวดาขี้เศร้า ทำให้กระบองที่ฟาดมาอย่างรวดเร็วหยุดอยู่เหนือหัวพวกพรานแดงทางพวกพรานแดงได้แต่เหลือบตามองมือแขนที่จับอาวุธยังยกไม่ทันถึงครึ่งอสุราเหลือบมองรุกขเทวดาขี้เศร้าก็จะพูดว่า หากไม่ใช่เหตุผลที่ดีพอ อย่าหวังว่าข้าจะหยุดเป็นครั้งที่สอง สิ้นคำรุกขเทวดาขี้เศร้าตอบกลับทันทีว่า มนุษย์เหล่านี้ล้วนมากับข้าและเขาก็มาช่วยบุตรของท่าน สิ้นคำของรุกขเทวดาเสียงจากชายป่าทางซ้ายตะโกนเรียกรุกขเทวดาขี้เสาดังไม่ขาดสายทุกคนเหลือบมองปรากฏว่าเป็นเผือกเขาเดินโซซัดโซเซเนื่องจากอาการเหนื่อยที่วิ่งตาลีตาเหลือกตามหารุกขเทวดาขี้เสาเผือกไม่รอช้าวิ่งตรงมาทางพวกพรานแดงเขามายืนข้างๆอสุราพร้อมกับบ่นว่า ท่านรุกขเทวดา จู่ๆก็หายเข้าไปในต้นไม้ข้าละตามหาตั้งนาน นึกว่าจะดับสูญไปเสียแล้วจะไปไหนมาไหนก็บอกข้าหน่อยจริงไหม เผือกกล่าวพร้อมกับหันหน้าไปหาคำสนับสนุนของอสุราทว่าอสุราก็ไม่ได้พูดอะไรนอกจากจ้องมองด้วยใบหน้าขมูขีทำให้เผือกสะดุ้งครั้งหนึ่งก่อนจะผลักตัวออกห่างจากอสุรามายืนข้างๆพรานวัยกลางคนอย่างพรานแดงเผือกป้องปากเหลือบถามกับพรานแดงว่า เออกำลังมีเรื่องกันอยู่หรือเปล่า พรานแดงได้ยินคำถามเหลือบมองกระบองที่จ่อกระบาลเผือกมองตามก็ร้อง อุ๊ย ขอโทษที จังหวะที่พวกพรานแดงสนทนากันอสุราก็พูดขัดจังหวะขึ้นมาว่า นี่นะหรือ คนที่มาช่วยบุตรของข้า ท่าทีการสนทนาอย่างกับลิงกับค่าง รุกขเทวดาขี้เศร้าขอโทษขอโพยแทนพวกพรานแดงแล้วก็พูดต่อว่า ลดอาวุธก่อนเถอะท่านอสุราในครานี้เราควรจะดูรากศกก่อนหากมัวยืนสนทนากันเช่นนี้โลหิตเขาจะไหลหมดตัวแล้วก็ดับสูญกันพอดี อสุราได้ยินเขาก็ลดอาวุธลงก่อนจะเดินตรงไปที่รากโศกชายผู้เป็นบิดาค่อยๆย่อตัวลงนั่งนั่งยองๆข้างๆบุตรของตนก่อนจะเหลือบหันไปมองหัวที่หล่นกลิ้งข้างๆรากโศกเจ้าช่วยห้ามเลือดของรากโศกก่อน รุกขเทวดา อสุรากล่าวด้วยน้ำเสียงที่ดุดันทางรุกขเทวดาขี้เศร้ายืนเกาหัวแกรกๆพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ข้าฉีกกฎเกณฑ์ได้สักสิบข้อแล้วมั้งวันนี้ พวกองค์เทพทั้งห้ามันจะเห็นเอา อสุราเหลือบมองรุกขเทวดาขี้เศร้าก่อนจะพูดว่า ปล่อยให้มันย่างเท้ามาที่แห่งนี้ ข้าจะเด็ดหัวพวกมันให้เหี้ยนทุกคนได้ยินถึงกับขนลุกใจสั่นเพราะแรงกดดันจากคำพูดของอสุรารุกขเทวดาขี้เศร้าตั้งสติภายในชั่วอึดใจก่อนจะตอบกลับว่า หากเช่นนั้นก็ได้แต่ข้ามีอาคมไม่มากพอที่จะช่วยให้หายสนิทเพียงแค่ห้ามเลือดได้เท่านั้น อสุราได้ยินก็ตอบกลับว่า เท่านั้นก็เพียงพอ พร้อมกับค่อยๆหิ้วหัวนั้นขึ้นมาสิ้นคำอสุราไม่ถึงอึดใจเหล่าชาวเผ่ายักษ์และชาวนภานับสิบต่างพุ่งมาจากชายป่าล้อมรอบหลุมอัศนีลงทัน ทุกคนเข้ามาช่วยเหลือรากโศกโดยมีรุกขเทวดาขี้เศร้าคอยใช้มนต์คาถารักษาให้รากโศก เมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง อสุราบอกให้ทุกคนกลับอาณาจักรของตนก่อนสิ้นคำสั่งทุกคนทำตามอย่างไม่อิดออดขณะที่พวกพรานแดงเดินไหลล้อมร่างรากโศกที่ถูกยกโดยพวกชนเผ่ายักษ์สุชาติเหลือบมองไปทางแผ่นหลังของอสุราก่อนจะถามว่า เขาบอกว่ารากโศกเป็นบุตรนั่นหมายความว่าเขาคือราชาเผ่ายักษ์ที่พวกเราตามหากันอยู่งั้นหรือ รุกขเทวดาขี้เศร้าตอบทันทีว่าใช่ เขากล่าวในขณะใช้มนต์คาถารักษารากโศกจังหวะนั้นเองพรานแดงก็พูดขึ้นมาว่ามันก็ไม่น่าแปลกหรอกที่เขาจะเป็นราชาแรงกดดันจิตสังหารและความเร็วที่พุ่งเข้าใส่พวกเราแบบนั้น หากรุกขเทวดาไม่ปรามเอาไว้ สภาพเราก็คงไม่สวยเท่าไหร่ ระหว่างทางก็มีบทสนทนาคุยกันอีกเล็กน้อยก่อนรุกขเทวดาขี้เศร้าจะพูดขึ้นว่า พวกเจ้าก็มีฝีมือที่ร้ายกาจไม่เบานะ จัดการตัดหัวนั้นได้ พรานแดงทำหน้าตาคิ้วขมวดก่อนจะพูดว่าพวกข้าไม่ได้เป็นคนทำมาถึงที่รากศกก็หิ้วหัวนั้นแล้ว พวกเรามาช้าเกินไป และมีคนหนึ่งที่ดับสูญจากอัศนีลงทัน อีกอย่างท่านก็หลับเป็นตายไม่มาช่วยพวกเรากันเลย หากว่าท่านอยู่พวกเราอาจจะช่วยรากศกเอาไว้ได้ทัน รุกขเทวดาขี้เศร้าตอบกลับทันทีว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาโทษข้าสิ สาเหตุที่ข้าต้องหลับไหลหรือเรียกว่าจำศีลในระยะสั้นๆนั้น ก็เพราะข้าใช้มนต์คาถาพาพวกเจ้าโบยบินมาถึงที่แห่งนี้ เท่านี้มันก็ทำให้ข้าใช้มนต์คาถามากพอจึงต้องจำศีล แล้วคนที่ดับสูญคนที่เจ้ากล่าวถึงรุกขเทวดาขี้เสาพูดยังไม่ทันจบอสุราก็พูดแทรกขึ้นมาว่ากุมภัณฑ์ชายที่ดับสูญไปคือเขา พวกคณะเดินทางมองหน้ากันคิดเช่นเดียวกันว่าใครคือกุมภัณฑ์และเขาได้ยินได้อย่างไรขนาดอยู่ไกลขนาดนั้นจังหวะนั้นเองรุกขเทวดาขี้เสาก็พูดต่อจากอสุราหลังจากที่ชายชนเผ่ายักษ์เงียบไปว่า กุมภัณฑ์ ก็ชายที่นักรบหญิงพูดถึงมือขวาอสุราอย่างไรล่ะ เออชะตาช่างน่าเล่นตลกทั้งทั้งที่เขาก็เป็นคนแข็งแกร่งฝีมือดีพลาดท่าได้อย่างไรกัน มีทางเดียวก็คงต้องรอให้รากศกฟื้นมาอธิบายให้ฟัง ถึงกระนั้น การจากไปของเขาไม่สูญเปล่าเมื่อแลกกับหัวของมัน พวกพรานแดงทำหน้าตาคิ้วขมวดอีกครั้งจ้องมองรุกขเทวดาขี้เศร้าก่อนสุชาติจะพูดขึ้นมาว่า แลกกับหัวหมายถึงหัวที่อสุราถืองั้นหรือ ว่าแต่มันเป็นหัวของใครนะ รุกขเทวดาขี้เศร้าได้ยินเงยหน้าขึ้นจากร่างของรากโศกเหลือบมองพวกพรานแดงด้วยแววตาจริงจังก่อนจะพูดขึ้นว่าสุรารักษ์หนึ่งในองค์เทพทั้งห้าเป็นเทพชั้นล่างสุดฝั่งซ้ายอย่างไรล่ะ เมื่อพวกพรานแดงได้ยินแต่ละคนนั้นขนลุกค่อยๆเหลือบมองหัวนั้นที่อยู่ในมือของอสุราก่อนเผือกจะพูดว่า เออเออนั่นนั่นคือหัวขององค์เทพจริงๆงั้นเหรอ รุกขเทวดาขี้เสาไม่ได้เป็นคนตอบแต่พรานแดงเป็นคนตอบพูดขึ้นมาว่า มันก็ไม่น่าแปลกหรอกหากเป็นองค์เทพ จะมีสักกี่คนเล่าที่เล่นงานชายนามว่ารากโศกให้อยู่ในสภาพสาหัสเช่นนี้ไหนจะมือขวาของอสุราอีก สิ้นคำพรานแดงไม่ถึงอึดใจเสียงกระแอมไอดังขึ้นสองสามครั้งทุกคนเหลือบมองมันเป็นการไอของรากโศกเขาเริ่มฟื้นคืนสติเวลาเดียวกันที่รุกขเทวดาขี้เศร้าเริ่มร่างโซเซชักมือออกจากร่างของรากโศกพร้อมกับพูดว่า อาคมของข้า หมดลงแล้ว ข้าต้องจำศีลอีกครั้งพูดจบรุกขเทวดาขี้เศร้าก็สิ้นสติล้มทั้งยืนทว่ายังดีมีคนเผายักษ์รับร่างของรุกขเทวดาขี้เสาไว้ได้ทันก่อนที่เขาจะกระแทกกับพื้นอสุราเดินตรงมาที่รากโศกก่อนจะเหลือบไปมองรุกขเทวดาขี้เสาผู้สิ้นสติแล้วก็กล่าวขึ้นมาว่า ข้าเป็นหนี้เจ้า สิ้นคำอสุราเหลือบมองบุตรคนเล็กของตนจังหวะนั้นเองรากโศกก็หลั่งน้ำตาออกมาก่อนจะพูดว่า เขาช่วยข้า อาจารย์ช่วยข้าไว้ ข้าช่วยเขาไว้ไม่ได้ อสุรานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบกลับบุตรของตนว่า ลูกผู้ชายหลั่งน้ำตานั้นใช่เรื่องว่าน่าอาย บัดนี้สูญเสียไปแล้วก็จงเข้มแข็งเดินหน้าต่อเริ่มจากการที่เจ้าพักผ่อนก่อนรากศกแม้ได้ยินชายผู้เป็นบิดากล่าวความเสียใจอันเจ็บปวดก็มิอาจทำให้เขาข่มตาหลับพักผ่อนได้ทันใดนั้นอสุราจ้องมองบุตรพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า พวกชาวนภาพวกมนุษย์รักษาสติเอาไว้ พูดจบอสุราก็ปล่อยจิตสังหารเข้าใส่บุตรของตนก่อเกิดแรงกดดันอันมหาศาลถึงกับทำให้รากศกสิ้นสติไปอีกครั้งหนึ่งทว่าไม่ใช่แค่รากศกแต่พวกชาวนภาบางคนก็ล้มหมดสติไปด้วยส่วนพวกพรานแดงแม้ไม่มีใครสิ้นสติแต่ก็รักษาสติเอาไว้ในท่ายืนได้ก็เต็มกลืนไม่ต้องพูดถึงเรื่องเดินเลยแม้แต่น้อยจะขยับเขยื้อนร่างกายสักนิดก็ยังยากอสุราเหลือบมองไปโดยรอบเห็นชาวนภากว่าครึ่งล้มหลับหมดสติบางคนก็เข่าทรุดลงกับพื้นบางก็อาเจียนออกมาอสุราที่มองก็พูดขึ้นว่า ชาวนภาอ่อนแอกว่าที่ข้าคิดแค่จิตสังหารของข้าไม่ถึงครึ่งยังออกอาการขนาดนี้ พวกเจ้าไปดูแลชาวนภาซะ อสุรากล่าวสั่งเผ่ายักษ์พวกยักษ์ทำตามชายผู้นำโดยไม่มีคำถามก่อนจะกลับมาเหลือบหันมองพวกพรานแดงที่ยืนแข็งทื่ออยู่ใกล้ๆอสุราตาโตเล็กน้อยก่อนจะพูดว่า ข้าไม่คิดว่าจิตใจของมนุษย์ยังแข็งแกร่งกว่าคนภพสวรรค์โดยเฉพาะเผ่าพันธุ์ที่เป็นแนวหน้าของสงครามสวรรค์ในครั้งก่อน ไหนจะเป็นนักรบของเผ่าอีกดูเหมือนว่าชาวนภาจะตกต่ำลงไปมากนัก สิ้นคำอสุราก็เดินตรงไปแถวหน้าเขานำเดินสู่อาณาจักรต่อเวลาผ่านไปพักหนึ่งทุกคนก็เดินมาถึงอาณาจักรของยักษ์ต้นไม้อันใหญ่โตเท่ากับตึกทำให้พวกพรานแดงตื่นตาตื่นใจระหว่างนั้นใครที่ทำหน้าที่อะไรก็แยกย้ายกันไปทำ รากศกก็ถูกนำตัวไปรักษารุกขเทวดาขี้เศร้าถูกนำตัวไปพักผ่อน เมื่อวงแตกกระจายกันไปทำหน้าที่เหลือเพียงแค่อสุราที่ยืนถือหัวกลางอาณาจักรของตนและพวกพรานแดงที่ยืนมองแผ่นหลังไม่ห่างจากตัวอสุรานัก พวกพรานแดงมองหน้ากันก่อนที่พรานลีซอเป็นคนเดินเข้าหาอสุราแต่ทว่าก้าวเท้าเดินได้ไม่กี่ก้าวจู่ๆก็เกิดเสียงเหมือนกับกระจกร้าวทุกคนหันไปมองจุดที่เกิดเสียงซึ่งมันมาจากหัวที่อสุราถือหัวขององค์เทพอย่างสุรารักษ์ค่อยๆแปลเปลี่ยนกลายเป็นดั่งหยกสีเขียวขจีพวกพรานแดงที่มองได้แต่ชะงักนิ่งส่วนอสุราก็เดินมุ่งตรงกระโจมที่พักของตนโดยไม่สนใจพวกพรานแดงแม้แต่น้อย พรานลีซอไม่รอช้าตัดสินใจเรียกอสุราแกตะโกนเสียงดังไปทางชายราชาเผ่ายักษ์ทำให้อสุราหยุดเดินแต่ก็ไม่ได้หันหลังกลับมามองพรานลีซอพูดต่อทันทีว่า พวกเรามาที่นี่เพราะ กล่าวยังไม่ทันจบประโยคอสุราก็โผงพรวดพูดขึ้นมาว่า พวกเจ้าจะมาด้วยเหตุผลอันใดข้านั้นหาสนใจไม่ สิ้นคำอสุราก็เดินเข้าไปในกระโจมทันทีโดยมีหัวของสุราลักษ์องค์เทพชั้นล่างที่แปลเปลี่ยนกลายเป็นดั่งหยกติดไม้ติดมือเข้าไปในกระโจมด้วย พวกพรานแดงได้แต่ยืนนิ่งเนื่องจากว่าไม่รู้จะทำอย่างไรต่อก่อนที่พวกเขาจะเดินมารวมกลุ่มกันอีกครั้ง ระหว่างนั้นพรานแดงก็พูดขึ้นมาว่า คงต้องรอให้รุกขเทวดาฟื้นขึ้นมาก่อนค่อยว่ากันว่าจะเอาอย่างไรต่อ ทุกคนได้ยินพรานแดงกล่าวพยักหน้าโดยไม่พูดคำใดตอบตัดไปทางฝั่งของเด็กชายชนะพาตัวโตเขาออกมานอกอาณาจักรเดินเท้ามายังป่าที่ไกลจากบ้านมากโข เด็กชายนั่งกอดเข่าเมื่อมองบึงน้ำใสที่อยู่เบื้องหน้ารายล้อมไปด้วยป่าไม้และผลไม้นานาพันธุ์มันสวยงามและแปลกตาไม่เหมือนดั่งภพมนุษย์ เสียงน้ำไหลจากโขดหินที่ก่อเกิดกองกันเป็นภูเขาขนาดย่อมๆเด็กชายเพียงแค่ยื่นหน้าออกไปก้มลงมองดูผืนน้ำที่สะท้อนเงาตัวเองฝูงภูตตัวเล็กๆโบยบินเหนือบึงไปมามันระยิบระยับจากละอองที่หลุดล่อนออกมาจากปีกที่เหล่าภูตตัวเล็กๆเหล่านี้ขยับมันช่างสวยงามเกินกว่าจะบรรยาย ช่างจะลงจิตใจยิ่งนักจะว่าไหมเด็กน้อย เสียงชายคนหนึ่งกล่าวทำให้เด็กชายชนะพาโตโตสะดุ้งเขารีบหันไปมองชายผู้พูดกับตนปรากฏว่าเป็นชายรูปงามแต่งตัวเหมือนพวกวณิพกผมเพร่ายาวแต่พริ้วไหวสลวยสีดำเงางามผิวกายของเขาขาวดังหิมะกำลังยืนมือไพร่หลังมองเหล่าภูตที่กำลังโบยบินเด็กชายชนะพาโตโตก็รีบถามทันทีว่า เจ้าเป็นใครทำไมรู้จักที่แห่งนี้ด้วยชายรูปงามหันมายิ้มก่อนจะตอบว่า ข้าเป็นผู้แสวงหาคนหนึ่ง ยายจะไม่รู้จักสถานที่แห่งนี้เล่าสถานที่อันสวยงามเช่นนี้ควรจะต้องได้มาพบเจอสักครั้งสิ เด็กชายชนะพาโตโตคิ้วชนกันเขาไม่ได้พูดอะไรและกำลังลุกขึ้นจะเดินจากไป ทว่าจังหวะนั้นเองชายรูปงามมองออกไปเบื้องหน้ากลางบึงน้ำที่มีภูตโบยบินอีกครั้งแล้วก็พูดขึ้นมาว่า ยายเจ้ารีบจากไปเล่า ข้านั้นรบกวนเจ้าหรือ หากเช่นนั้นข้าไปเองก็ได้เด็กชายชนะพาโตโตที่ลุกขึ้นและกำลังจะเดินจากไปอยู่แล้วก็กลับชะงักเนื่องจากคำพูดของชายรูปงามก่อนจะตัดสินใจหันไปพูดกับชายปริศนาคนนี้ว่า เปล่า ชายรูปงามหัวเราะออกมาเบาๆแล้วก็พูดว่า เช่นนั้นเจ้าก็นั่งเสพบรรยากาศอันงดงามเหล่านี้ก่อน หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยดับความทุกข์ในใจของเจ้าได้สหาย เด็กชายชนะพาโตโตเริ่มทำหน้าตาคิ้วขมวดอีกครั้งก่อนจะตอบกลับว่าทุกข์อะไรกันเจ้าเข้าใจผิดแล้วชายปริศนาตอบกลับว่า เช่นนั้นหรือ แต่ใบหน้าของเจ้าที่แสดงบนผิวน้ำนั้น มันบอกว่าทุกข์อยู่ สิ้นคำเด็กชายก็พูดสวนทันทีว่า เจ้าจะไปรู้อะไรเรื่องของข้าใช่ข้าทุกข์ทุกข์ที่เจ้าไม่มีวันจะเข้าใจ เด็กชายชนะพาตัวโตกล่าวเสียงดังเหตุเขาเริ่มสติแตกที่ชายรูปงามคนนี้พูดจี้ ชายรูปงามเงียบอีกชั่วอึดใจหนึ่งก่อนจะตอบกลับว่า อืม ก็คงเป็นอย่างที่เจ้าว่า ข้าคนนี้อาจจะช่วยเจ้าได้หรือไม่ได้ แต่ถึงกระนั้นพวกเราผ่านพบในสถานที่อันงดงามลับแลแดนนี้แล้ว และเจ้าก็นั่งชมความงามของมันเป็นสหายของข้า เช่นนั้น เจ้าบอกความทุกข์ของเจ้าให้ข้าฟัง ระบายสิ่งที่คับข้องใจออกมาเด็กชายชนะพาโตโตครุ่นคิดครู่หนึ่งว่าจะเล่าสิ่งที่ตนกังวลใจให้กับชายรูปงามคนนี้ฟังดีหรือไม่แม้ว่าชายรูปงามคนนี้จะดูท่าทางแปลกๆสำเนียงเจ้าบทเจ้ากลอนใช้ภาษาสุภาพแต่เขาก็ดูไม่ใช่คนเลวอีกอย่างหากเป็นศัตรูเขาต้องเค้นถามเรื่องเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์หรือไม่ก็ที่อยู่อาศัยแต่ชายรูปงามคนนี้เขาไม่ได้สนอกสนใจเลยดวงตามีแต่ความเมตตาและสนใจสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าเขาเท่านั้นอีกอย่างเรื่องที่กำลังทุกข์ใจก็ไม่ใช่เรื่องอื่นใดนั่นคือพลังอาคมที่สูญเสียไปเด็กชายชนะพาโตโตตัดสินใจได้เช่นนี้จึงพูดระบายออกไปว่า หากเจ้ามีผลผลไม้วิเศษสักผลที่มันช่วยให้พลังอาคมกลับคืนมาได้ ข้าก็คงดีใจหายทุกข์หายโศกสักทีเด็กชายชนภาโตโตกล่าวแล้วก็เหลือบหันไปมองชายรูปงามเห็นว่าในตอนนี้เขามีสีหน้าที่เคร่งเครียดจนคิ้วแทบจะชนกันมือข้างหนึ่งมาถูคางท่าทางคิดหนักเด็กชายชนภาโตโตเห็นก็สิ้นหวังทันทีมันไม่มีทางเป็นไปได้ดังไกรสอนสิงหะได้กล่าวทันใดนั้นชายรูปงามก็พูดขึ้นมาทันทีว่าข้าไม่รู้หรอกเรื่องผลไม้ที่เจ้าว่าแต่หากเป็นวาลีศักดิ์สิทธิ์ข้าคิดว่ามันทำได้ เด็กชายชนภาตัวโตหูผึ่งตาโตความหวังเล่นเข้ามาในทรวงอกทันทีเด็กชายไม่รอช้ารีบถามทันทีว่าเจ้าสิ่งนั้นอยู่ที่ไหน ชายรูปงามก็หัวเราะอีกครั้งก่อนจะตอบกลับว่า ใจเย็นๆเด็กน้อย วาลีศักดิ์สิทธิ์นั้นอยู่ไม่ไกลแต่ก็ไม่ไกล อย่างไรเสียก็ต้องรู้ทิศ และต้องแลกด้วยบางสิ่งที่สำคัญหนทางจึงจะเปิดทันทีที่ชายรูปงามกล่าวจบเด็กชายชนภาโตโตกลืนน้ำลายครั้งหนึ่งเหตุว่าสิ่งสำคัญที่สุดของเขาในตอนนี้หาใช่ชีวิตของตนไม่แต่กลับเป็นเส้นทางสู่อาณาจักรชนภาอันโดนปกปิดมานมนานหลังจากเกิดสงครามชาวสวรรค์เอาล่ะครับอสุราไม่ยอมสอนพวกพรานแดงเขาจะทำอย่างไรเด็กชายชนภาโตโตได้พบปะกับใครโปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าเมืองลับแลภาคสี่หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมเสมอไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ